แหละ ทั่ว
อะไรนี่ทั่วกว่าเจ้ามึงเนี่ยมือเย่
เขาลาดจน นานเติบอ่ะ คือตรงไหนมันมีมึงอย่าเพิ่งเอามือเข้าไปขวดใจเย็นๆ
นั่นแหละ ไปแล้ว
ค่อยๆเดี๋ยวให้มันร้อนๆเลยเขาต้องรอมันร้อนจริงๆอ่ะ เอาอีกรอบนึงพ่ออีกจะพ่อไอ้หาน่ะมันใช่หลายเด้
นี่คือวิธีนะฮะ โอ้ซอสมันยอดมากเลย
ไม่ทำ
ก็บอกมันเป็นเสาไฟ
ค่อยช้าๆช้าๆ
ไม่รู้เลยนี่
สาดเข้าไปตรงที่มันบุบๆอ่ะพ่อนั่นแหละ เอาลองดันมาเนี่ยค่อยๆดันออกมาทีหน่อย นั่นแหละ
นั่นแน่
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
สีมาครับ
คือในคัดหยาบเนี่ย
อีกยังไงเนี่ยพอไหมเนี่ย
ต้อง
ออกแล้วเห็นไหม นี่แหละ
กูกินเขาบ่อร่อยกูเห็นตูดรถไอ้เนี่ย
นั่นล่ะออกแล้วล่ะ
จูเนียร์เริ่มมาแล้ว
นี่มันพุ่งเข้าไปน่ะ มันออกกลับมาคืนแล้ว
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
พอแล้วพอแล้ว
อ๋อดันไปละเด้
พอแล้ว